สวัสดีครับ มาครับพอกันอีกเทื่อหนึ่งครับกับยุทธ เจ โอ ทู Official นะครับ มาชมบรรยากาศ งานประเพณีประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับ สมาชิกสหกรณ์นำพืชผักมาขายนะครับ มาจำหน่าย โอ้แบบสดๆเลยครับ เป็นผักสดพวกอย่างนะครับปลอดสารพิษครับ นี่ครับ นี่ครับ จัดนิทรรศการไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาถ่ายรูปได้นะครับ โอ้นี่ประเทศ สระจำลองครับ เหมือนเกษตรพอเพียงครับ โครงการชลประทานอำนาจเจริญครับครับนี่ครับ นี่ครับ โครงการอำนาจ ชลประทานอำนาจเจริญครับครับ อำเภอลืออำนาจครับนี่ มาควายฟางยักษ์ครับ นี่ครับ ควายฟางยักษ์ ของอำเภอลืออำนาจครับ นี่ครับ ลืออำนาจจะมีบุญคุณลานเนาะครับเนาะ บุญเดือนยี่ เดือนยี่คือเดือนสองครับ นี่ครับ ประเพณี ฮีตสิบสองครับ ประเพณีฮีตสิบสองครับบุญเดือนยี่ บุญเดือนสองครับ มาครับซุ้มต่อไป อำเภอปทุมราชวงศาครับ นี่ครับ โอ้จัดสวยงามครับ มีผลิตภัณฑ์โอท็อปครับ โอ้อำเภอปทุมราชสวยครับสวย มีที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับ แวะมาเที่ยวได้ครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญครับผม งานเพิ่งเริ่มมือแรกครับ วันนี้หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
พี่น้องเอ๋ย เฮาตะเมษาพันพฤษภากันมาต่อ พ่อตะเดือนหกเข่าบ้านเฮาเอิญบุญบังไฟ จุดขึ้นขอเห็นไทยขอเนื้อเห็นขอตัง
นี่ครับกำลังทำการแสดง
ที่สิได้ห้องพวกพี่น้องที่หาน้ำประทานให้แด่พอนา บัดนี้ พ่อผู้ลุกจากป่าเขาในหน้ากระเขียว ป่าในหลุมกับคนสร้างนี่ละค่ะสวรรค์บานหน้าพี่น้องเฮาเอ้ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะครับพอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับ กับยุทธ เจ โอ ทู ครับ สวัสดีครับ